พระปรางที่สวยสง่าและดูโดดเด่นอีกแห่งหนึ่งนั่นก็คือพระปรางวัดราชบูรณะถูกสร้างขึ้นในรัชสมัยเจ้าสามพระยาพระมหากษัตริย์พระองค์ที่เจ็ดแห่งกรุงศรีอยุธยาเพื่ออุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบิดาของพระองค์ เครื่องราชกกุภัณฑ์หรือเครื่องประกอบพระบรมราชอิสริยยศของพระมหากษัตริย์ที่ล้วนแล้วแต่สร้างด้วยทองคำในพิพิธภัณฑ์เจ้าสามพระยาถูกค้นพบจากวัดราชบูรณะแห่งนี้ทั้งสิ้น วัดมหาธาตุเป็นวัดที่มีความสำคัญอย่างยิ่งในสมัยกรุงศรีอยุธยาเป็นวัดที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุใจกลางพระนครและเป็นที่พำนักของสมเด็จพระสังฆราชฝ่ายคามวาสี โครงสร้างของสถาปัตยกรรมวัดมหาธาตุยังคงสามารถสัมผัสได้ถึงความใหญ่โตสวยงามโดยเฉพาะอย่างยิ่งเศียรพระในต้นโพที่เป็นอีกหนึ่งความมหัศจรรย์ของเมืองอยุธยาแห่งนี้ วัดธรรมิกราชเป็นวัดเก่าแก่อีกวัดหนึ่งของอยุธยาโดยจุดที่นักท่องเที่ยวสนใจเข้ามาเยี่ยมเยือนคือเจดีย์เก่าที่มีปลายยอดหักและรอบๆเจดีย์จะมีรูปปั้นสิงห์ลายล้อมอยู่โดยรอบ วัดแห่งนี้เคยเป็นที่ประดิษฐานเศียรสำริดขนาดมหึมาที่เราได้เห็นอยู่ในพิพิธภัณฑ์เจ้าสามพระยา การล่มสลายของอาณาจักรกรุงศรีอยุธยาโดยการถูกข้าศึกบุกเข้ามาเผาทำลายทั่วทั้งตัวเมืองแต่วัดหน้าพระเมรุราชิการามแห่งนี้เป็นวัดเดียวในกรุงศรีอยุธยาที่ไม่ได้ถูกข้าศึกเผาทำลายจึงทำให้ยังคงปรากฏสถาปัตยกรรมแบบอยุธยาตอนต้นอยู่อย่างสมบูรณ์ปัจจุบันนักท่องเที่ยวนิยมเดินทางมาสักการะพระพุทธนิมิตวิชิตมารโมลีศรีสันเพชรบรมไตรโลกนาถพระพุทธรูปสำริดขนาดใหญ่ซึ่งถือเป็นพระพุทธรูปทรงเครื่องกษัตริย์ที่สวยงามที่สุดในประเทศไทย นอกจากนี้วิหารน้อยข้างๆพระอุโบสถยังเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปหินเขียวยุคทวารวดีขนาดใหญ่ที่มีอายุนับพันปีที่สวยงามอีกด้วย โรตีสายไหมคือขนมหวานที่โดดเด่นของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาทำจำหน่ายโดยกลุ่มชาวไทยมุสลิมเมื่อมาถึงอยุธยานักท่องเที่ยวนิยมแวะชิมและแวะซื้อเป็นของฝากติดมือกลับบ้าน ในอดีตของเล่นของใช้ทุกอย่าง ชาวอยุธยานิยมทำจากวัสดุธรรมชาติ ถือเป็นโชคดีของเราที่ได้พบกับร้านสานปลาตะเพียนที่ทำจากใบลาน เจ้าของร้านผู้ใจดีได้สอนให้เราสานปลาตะเพียนตามแบบโบราณที่สืบทอดมาจนถึงปัจจุบัน ปลาตะเพียนใบลานนี้ถือเป็นเอกลักษณ์ของชาวอยุธยาที่ใช้ในการประดับบ้านเรือน และเป็นของเล่นล่อตาของเด็กทารกที่แขวนไว้เหนือเปลจึงเป็นอีกหนึ่งเอกลักษณ์ที่โดดเด่นของชาวอยุธยาทั้งในอดีตและปัจจุบัน มีคำพูดว่าความสำเร็จของวีรบุรุษย่อมมีวีรสตรีอยู่เบื้องหลังเสมอ สถานที่แห่งนี้เคยเป็นที่ที่สมเด็จพระมหาจักรพรรดิพระมหากษัตริย์พระองค์ที่สิบห้าแห่งกรุงศรีอยุธยาพระราชทานเพลิงพระศพของสมเด็จพระมหาเทวีศรีสุริโยไทยพระชายาอันเป็นที่รักยิ่งของพระองค์ที่สิ้นพระชนม์ลงด้วยพระแสงของง้าวของพระเจ้าแปรในขณะที่สมเด็จพระมหาจักรพรรดิกำลังกระทำยุทธหัตถีเสียทีพระเจ้าแปรสมเด็จพระศรีสุริโยไทยได้ทรงใส่ช้างเข้าไปกันทำให้พระสวามีของพระองค์รอดพ้นจากอันตรายในครั้งนั้นได้แต่สมเด็จพระศรีสุริโยไทยกลับต้องสิ้นพระชนม์ลงด้วยฝีมือของข้าศึกเพราะความห่วงใยในพระสวามีของพระองค์ คติของชาวไทยโบราณที่เลื่อมใสในพระพุทธศาสนานิยมถวายสิ่งสำคัญที่สุดเป็นพุทธบูชาเมื่อแรกเริ่มสถาปนากรุงศรีอยุธยาก็เช่นเดียวกันพระเจ้าอู่ทองได้ถวายพระตำหนักเวียงเหล็กอันเป็นที่ประทับของพระองค์สร้างเป็นวัดพุทธไทยสวรรค์ขึ้นแล้วจึงย้ายไปสร้างพระบรมมหาราชวังใหม่ในบริเวณเกาะเมือง วัดพุทธไทยสวรรค์แห่งนี้จึงมีประวัติความเป็นมาที่ยาวนานตั้งแต่แรกสถาปนาพระนครและยังเป็นที่ซุ่มฝึกปรือทหารอันเป็นที่มาของสำนักดาบพุทธไทยสวรรค์ในรัชสมัยสมเด็จพระนเรศวรมหาราชผู้กอบกู้บ้านเมืองจากอริราชศัตรูอีกด้วย คติของชาวไทยพุทธโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่เกิดในวันอังคารนิยมมาสักการะพระนอนหรือพระพุทธไสยาสน์วัดโลกยสุธารามที่สร้างขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนกลางพระพุทธรูปองค์นี้เป็นพระนอนทรงเครื่องกษัตริย์ที่ใหญ่โตและสวยงามเป็นที่น่าตื่นตาตื่นใจเมื่อแรกได้พบเห็น มีผู้คนนำเอาจีวรสีเหลืองอร่ามขนาดใหญ่มาห่มองค์พระอยู่เป็นประจำ วิถีชีวิตของคนไทยผูกพันอยู่กับช้างมาเป็นเวลายาวนาน สำหรับคนไทยในอดีตแล้ว ช้างเป็นเปรียบเสมือนเพื่อนตายที่ช่วยปกป้องบ้านเมืองในยามศึกสงคราม แม้ในปัจจุบันเราก็ยังสามารถพบเห็นความผูกพันที่ลึกซึ้งระหว่างคนกับช้างได้ในอยุธยา เรารู้สึกตื่นตาตื่นใจมากที่ได้เห็นสัตว์ขนาดใหญ่อย่างเช่นช้าง มีความสุขกับการอาบน้ำในแม่น้ำลำคลองอย่างนี้ สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ทรงเป็นกษัตริย์นักรบที่ชาวไทยเคารพนับถือกันเป็นอย่างมาก พระองค์ทรงทุ่มเทพระวรกายทั้งพระชน เพื่อกอบกู้บ้านเมืองจากการเป็นเมืองขึ้นของอริราชศัตรูจนสำเร็จ ที่แห่งนี้ในอดีตเคยเป็นสนามรบที่สมเด็จพระนเรศวรเคยนำทัพออกมาขับไล่อริราชศัตรูจนแตกพ่ายกลับไปด้วยความกล้าหาญ รอบๆพระบรมราชานุสาวรีย์ของพระองค์ จึงรายล้อมไปด้วยสัญลักษณ์ที่สำคัญยิ่งที่มีความหมายในการทำสงครามของพระองค์ ยามอาทิตย์อัสดง ความสวยงามของอยุธยาที่อยู่ท่ามกลางสายน้ำ ทำให้รู้สึกเย็นตาเย็นใจอย่างบอกไม่ถูก เราได้มาสัมผัสกับบรรยากาศที่สวยงามของอยุธยา ด้วยการล่องเรือรับประทานอาหารมื้อค่ำอันเลิศรสบนแม่น้ำเจ้าพระยา และแม่น้ำป่าสัก ช่างเป็นบรรยากาศที่ยากจะได้พบในที่ไหนๆ